สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปตามหาจุดจอดรถบัส Airport Bus สาย A หนึ่ง ถึง A สี่ จากสนามบินดอนเมืองเพื่อเข้าไปในเมืองกันค่ะ ซึ่งวันที่เราถ่ายนี้นะคะ เราเพิ่งกลับมาจากจังหวัดน่านค่ะ เราก็จะกลับบ้านโดยการที่จะนั่งรถบัสจากสนามบินดอนเมืองเพื่อไปขึ้น บี ที เอส ที่ บี ที เอส สถานีหมอชิดตรงสวนจตุจักรนะคะ อันดับแรกเราต้องไปตามหาจุดจอดรถบัส A หนึ่ง ของเรากันก่อนค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเขาก็จะมีบริการจอดรับนักนักท่องเที่ยวค่ะ หรือว่าผู้โดยสารเนี่ยที่อาคารสองนะคะ ที่เรามาออกวันนี้ค่ะ ที่เรามาลงจุดจอดตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จอดตรงนี้แล้วนะคะ เขาจะไปจอดที่จุดจอด Airport Bus นะคะ ก็คืออาคาร Service Hall ใกล้กับอาคารหนึ่งชั้นหนึ่งประตูหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไปตามหาจุดจอดของเขากันนะคะ มีตั้งแต่ A หนึ่ง ถึง A สี่ เลยค่ะ ตรงนั้นนะคะ พอเราออกมาจากอาคารสองแล้วนะคะ รับกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยออกประตูหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวไปทางขวาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆค่อยๆเดินไปด้วยกันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ตรงนี้เขาจะมีป้ายบอกเป็นจุดๆเลยค่ะว่า เอ๊ะ เราเดินมาถูกทางแล้วใช่ไหม มันไปทางนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยค่ะ พอเราเดินออกมานะคะ เราก็เลี้ยวไปทางขวาค่ะ ซึ่งไปทางอาคารหนึ่งนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะมีป้ายบอกอยู่นะคะว่าไปขึ้นรถของคสมก A หนึ่ง ถึง A สี่ ไปทางนี้นะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีป้ายบอกแบบนี้ค่ะ นี่จะมีบอกระยะทางด้วยนะคะ ไปจากตรงนี้ สี่ร้อย เมตร เดินจนสุดแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินทะลุมันจะเชื่อมกันนะคะ จากอาคารสองไปอาคารหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงนั้นนะคะ จะเป็นจุดจอดของทั้งรถ A หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ นะคะ เราก็ต้องมาดูจุดหมายปลายทางของเราค่ะ ว่าเราจะไปลงตรงไหน ถ้าใครอยากไปขึ้นรถ บี ที เอส เฉยๆ เพื่อไปต่อไปเส้นทางอื่นเนี่ย ก็ขึ้นรถ A หนึ่ง ก็ได้ค่ะ หรือ A หนึ่ง นะคะ ก็จะเริ่มที่สถานีดอนเมืองนะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่หมอชิดสองนะคะ เราก็จะผ่าน บี ที เอส สถานีหมอชิดค่ะ ตรงสวนจตุจักรนะคะ เพื่อนก็ไปต่อรถไฟฟ้าหรือรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้าใครจะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็ไปขึ้นรถ A สอง นะคะ ใครมีปลายทางที่สวนลุมพินีก็ไปที่ A สาม นะคะ ส่วนใครจะไปสนามหลวงเนี่ยก็ขึ้นรถที่ A สี่ นะคะ นี่ค่ะ พอเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะใช่ไหมคะ ก็มาถึงอาคารหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้เราออกประตูหกนะคะ เพื่อนๆอาจจะไปออกตรงประตูหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ค่ะ เราก็เดินตามป้ายมานะคะ ก็เดินมาออกประตูหก ซึ่งจริงมันต้องเดินต่อไปอีกค่ะ จนสุดทางประตูหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เลยประตูหนึ่งไปนิดเดียวก็ถึงตรงนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นจุดจอดรถบัสนะคะ Service Hall ค่ะ ซึ่งจุดจอดเนี้ยจากที่เราสังเกตนะคะ เขาก็ไม่ได้มีแต่รถที่เป็น A หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ นะคะ เหมือนจะมีรถที่แบบเหมือนบริการ ไปถึงพัทยาด้วยหรือว่าไปสุวรรณภูมิด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลดูก่อนนะคะ ซึ่งตอนถ่ายค่ะ เราก็มัวแต่มุ่งมั่นหารถ A1 นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรถสายอื่นมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งเรามาถูกทางแล้วค่ะ เดินจนสุดทางนี่คือเจอแล้วค่ะ มีมีคนแบบเพื่อนๆคนอื่นนะคะ รออยู่ตรงนี้เยอะเหมือนกันค่ะ นี่รถก็มาถึงจุดจอดแล้วค่ะ เราก็ขึ้นรถคันนี้ไปได้เลยนะคะ ค่าบริการคันนี้จากรถ A1 ไปที่เอ่อ บี ที เอส ตรงหมอชิดใช่ไหมคะ ก็คือ สามสิบ บาทค่ะ รถนี้ขึ้นทางด่วนนะคะ พอลงทางด่วนเนี่ย ใครอยากลงตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือตรงโรงเรียนหอวังก็ลงได้นะคะ มันจะเป็นเหมือนป้ายที่เขาจอดอยู่ค่ะ ถ้าใครไม่ลงก็มาลงที่ บี ที เอส หมอชิดเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลายทางก็คือสถานีขนส่งหมอชิดสองนะคะ นี่ค่ะ รถก็มาจอดให้เราลงตรงนี้แล้วค่ะ ใครจะไปรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินก็ใช้เส้นทางนี้ได้เลยนะคะ นี่ก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วค่ะ สิ่งที่เราตั้งใจก็คือไปต่อรถไฟฟ้าเพื่อกลับบ้านกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ